อันนี้น่าจะเป็นไต้หวันแม่ช่อนะครับยาวมาก ลูกจะยาว ไอ้ไต้หวันแม่ช่อนี้จะ สุก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะพาไปดูหม่อนมัลเบอร์รี่นะครับ วันก่อนผมเอาถ่ายแล้วไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็มีคนเขาบอกว่าขอดูเต็มๆได้ไหม มันเป็น พอถ่ายเห็น มันออกลูกเยอะแยะนะครับเป็นพวงเป็นห้อยระยะไปหมดนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยพามาดูซะหน่อยนะครับมันก็มีไม่เยอะครับผมปลูกไว้ อย่างละต้นสองต้นจริงๆแล้วไอ้ไอ้ที่ถ่ายวันนั้นคือ ไต้หวันแม่ช่อ ก็ไม่ได้ซื้อมาแล้วครับน้องเขาให้มา มีน้องคนหนึ่งก็ให้มานะครับก็ น้องที่อะไรนะช่อง เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นั่นนะครับ ให้กิ่งมาเมื่อปีที่แล้ว ให้กิ่งมาผมก็เอามาเสียบยอด ต้นหม่อนพันธุ์เชียงใหม่หกสิบ ที่ผมปลูกไว้นะครับ มันก็ ขึ้นอยู่นะครับติดดีงาม ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่หรอกอยู่หลังบ้านมันค่อนข้างจะ รกหน่อย วันนั้นมาถางข้างหลังก็เลยเห็น เลยถ่ายไปอวดเขาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทำนี่ก็ค่อนข้างรกหน่อย อันนี้มันเป็นต้นอะโวคาโดต้นใหญ่ไอ้ลูกแดงๆที่เห็นไกลๆนั่นคือมะหลอดนะครับ แต่ฤดู มะหลอดเริ่มสุกละแดงละ เป็นผลไม้ทั้งภาคเหนือนะครับลูกแดงๆเคยผมเคยเอามาถ่ายให้ชมไปแล้วนะครับ มะหลอด ไอ้ที่ขวางหน้าอยู่นี่ก็ ต้นอินจัน เป็นต้น กิ่งทาบนะครับผม ซื้อต้นทาบกิ่งมาแล้วก็เอามาทาบเองกับต้นที่เพาะเมล็ดนะครับนี่ก็นี่กำลังออกดอกนี่ ออกดอกมาสองปีแล้วครับแต่ว่าไม่ติดผลไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะมันเล็กหรือเปล่าเพราะผมเคยเห็นสมัยเด็กๆต้นใหญ่มาก อันนี้ก็เริ่มออกมาอีกแล้วก็รอลุ้นนะครับเป็นปีที่สอง ปีที่สามแล้วสิ ปีที่แล้วก็ออกเยอะนะครับแต่มันไม่ติดเลยสักลูก ปีนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เราไปดูหม่อนกันดีกว่าครับมัลเบอรี่ นี่ครับ ต้นใหญ่โตครับ ต้นนี้น่าจะ สี่ห้าปีแล้วปลูกไว้นานแล้วเป็นเชียงใหม่หกสิบนะครับผมตัดกิ่งมาปักมันก็ขึ้น นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ น้องเขาให้กิ่ง หม่อนมานะครับ ผมก็เลยมาเสียบไปหลังบ้านนี่ เสียบต้นนี้ไว้นะครับมันมีไต้หวันแม่ช่อกับ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นอันไหน แต่ว่าไต้หวันแม่ช่อมันยาวมากนะ ต้องรอดูตอนสุกครับ เพราะไต้หวันสตรอเบอรี่นี่มันจะ เนี่ยเห็นไหม จะออกสีม่วงม่วงดำๆครับหน่อยนะครับ มีเปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวนิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับเพราะมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ยังไม่สุกนะครับ แตกกิ่งมาออกหมดครับเนี่ย อ่านี่อันนี้นี่ เห็นไหมครับ อันนี้กิ่งยาวใหญ่ ผมดึงมาห้อยมันลงมาครับกิ่งมันขึ้นไปสูงมากเลยนะกิ่งนี้ ผมเอาเชือกล้างแล้วนะครับ มันก็ย้อยลงมา เห็นไหมครับลูกเต็มหมด อันนี้น่าจะเป็นไต้หวันแม่ช่อนะครับยาวมาก ลูกจะยาว ไอ้ไต้หวันแม่ช่อนี้จะ สุกออกพอออกแดงก็หวานแล้วครับหวานอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยวเลยนะครับนั่นแหละกิน ไปยันปลายนู่นเลยครับ เดี๋ยวมาดูต้น เห็นแวบๆมันจะสุกสุกเปล่าไม่แน่ใจ ยังไม่สุก นี่เรื่องแหนงเต็มเลย สุกไหม ยังไม่สุกครับ แต่ยาวมากอันนี้ นะฮะ ความยาว ยังไม่มีสุกเลยครับวันนี้ มันก็ยังนะ ไม่มีครับไม่สุก จะให้ชมลูกสุกหน่อยไม่ทันได้สุกหรือว่า สุกแล้วนกกินไปแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทันนกครับอยู่ไกลหลังบ้านเนี่ย ชัดไหมเนี่ย แสงไม่ค่อยดี แต่ยอมรับว่าลูกยาวมากครับ ถ้าเตี้ยๆต่ำๆน่าจะเก็บง่ายแต่นี่ผมปลูกไว้ไม่ได้ ดูแลเท่าไหร่นะครับ มันก็เลย ปล่อยๆให้มันใหญ่สูงขึ้นมาแต่มันก็ดีมันดกครับ นะครับเต็มเลย ยิ่งกิ่งไปถึงไหนก็ลูกไปถึงนั่นนะครับ นี่ก็มี อันนี้ก็ออกไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่น ไอ้ต้นนี้ ต้นใหญ่นี่ไอ้ ต้นอะไรนะ การบูนครับต้นใหญ่โต ต้นใหญ่ เนี่ยครับรอย รอยผมเสียบยอดไว้ จริงเสียบไปนี่อันหนึ่ง แต่มันไม่ติดนะครับ หนึ่งนี่มาติดปลายนี่นะครับก็แตกยอดไป อันนี้ก็ติดตรงปลาย นะครับติด อันนี้ติดอยู่นี่ เขาว่ามันตอนไม่ขึ้นไม่ออกรากผมก็ไม่แน่ใจนะครับไอ้พันธุ์นี้ แต่เห็นบางท่านว่าชำก็ขึ้นแล้วผมก็เคยไปชำนะครับ มันเน่าหมด ทำเท่าไหร่ก็เน่าหมดผมก็เลยเลิกไป ก็เลยใช้วิธีเสียบยอด ก็เอาพันธุ์พื้นเมืองเชียงใหม่หกสิบ ไป ชำไปให้มันออกรากก่อนนะครับแล้วก็เอานี่ไปเสียบยอดเอาพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยเอาไต้หวันแม่ช่อเนี่ย ไปเสียบยอด แต่ถ้าใครมีต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์เชียงใหม่หกสิบอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่า เสียบก่อนนะครับเสียบยอดก่อนแล้วค่อยตอนออกไป ตอน มันจะ ค่อนข้างจะขึ้นดีง่ายกว่าออกรากง่าย นะครับเสียบไว้ตรงนี้ ถ้าผมจะไปปลูกใหม่ผมก็ตอนนี้ตอนนี้กิ่งเนี่ยออกรากของเชียงใหม่หกสิบแล้วก็ยกไปทั้งต้นนี้เลยเอาไปปลูกก็จะออกราก ก็จะโตดีครับอันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยครับ ก็นี่เสียบไปตรงนี้นะครับ ถ้าจานก็ตอนนี้ไปเลย ป้าย ไม่มีแล้วหายไปแล้วลบไปแล้ว ก็ยังได้อยู่นะครับนี่นี่กิ่งหนึ่ง อันนี้ก็เสียบกิ่งเล็กไว้นะครับก็ออกมีลูกให้เห็นแล้วนะครับ นะฮะ คือจริงๆแล้วก็ออกลูกง่ายนะครับหม่อนเนี่ยมัลเบอร์รี่ ปลูกง่าย เชื้ออะไรเขาเรียกอะไรศัตรูพืชก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ มีแต่อย่างเดียวนกนะครับตอนที่ออกผล นกมากินนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ หวานอร่อยครับ ถ้ามีเยอะๆก็แจ๋วนะครับ ผมก็ปลูกไม่เยอะครับปลูกไปอย่างละต้นสองต้นก็ได้คุยเขาเพลินๆนะครับยาวไปโน่น ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงพามาดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ